สวัสดีฮะทุกคน ตอนนี้เรากำลังอำพรางตัวนะครับผมไปรายการนักร้อง
ลองข้ามกำแพง
นักร้องอย่างของ
ลองข้ามกำแพง
นักร้องร้องข้ามกำแพงติเขาให้ใส่หน้ากาก
ลองข้ามกำแพงไม่ใช่นักร้อง
ร้องข้ามกำแพง
เออ
รายการภาษาอังกฤษบ้างไหนก่อนมีบ่
The Wall
The Wall Song
The Wall Song ติ The Wall Song นักร้องซ่อนกำแพงกันบ่โอ้
อ๋ออันนี้ซื้อรายการ
ลองข้ามกำแพง
ร้องข้ามกำแพง
เออ
ใครสิใครเป็นใครเอ่ย
เพื่อนว่าไงหูตัวเพื่อนคนนั้นเป็นสิไปเลย
ฉันก็ต้องแต่ง
แต่ว่าความไม่อะไรข้างในนี่สู
ครับ
ถ้าลบหน้าออกกับปุ้ยให้จำได้เลยเด้
เนี่ยหันมากันนะเนี่ย
ไปเขารอแล้ว
ไปแล้วเจอกันครับผม
เอาของกันเด้อ
กระดูกเขาอยู่ใส่กระดูกมันมี
นี่ผมใส่อยู่
อุ้ยกระดูกอยู่ข้างล่างพอดี
ครับ
โอ้
เอาขึ้นหน่อยเลย
กระดูกขึ้นหน่อยสู ป่ะ
ก็เลยของมันชุดลง
ตอนนี้ขึ้นยังเรียนอยู่นะ
พี่พาหนูคล่องสุด
โอ้ยยังเหยียบสุด
นางฆาตกรรมวันนี้ ใส่เสือพุ่มกระจับไรจ้า
ในสตูก็คือถอดได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่อีกทีตอนออกไปข้างนอก
เลิศเลิศ
อ่ะ
ก็ได้
พี่ๆก็ถอดได้ ถอดพักก่อน
เปลี่ยนสลับกันเด้อ
สิลงกันได้สู
เอาเข้าไว้นี่ก็ได้
แล้วเดี๋ยวอันนี้เราจะซ้อมเสร็จปุ๊บแล้วเดี๋ยวเราไปห้องพัก
ฟองไว้นี่ก็ได้
นี่ก็สร้างทำลง
จ้า
นอกจากความหวนอ๋อเนี่ยเขามีให้เขาเบิ่งอยู่ แม่เขามีให้เราอ่าน
ไม่สลับกันก่อนพี่แซค ใครสิใคร
มาในรายการเขาอย่างนี้แล้วพี่น้องเขาให้ถอดรายการแล้ว เพราะข้างในเนี่ยเขาหูจักเขาเหลือไงแต่ว่าข้างนอก ข้างในกับหูจักข้างนอกหูจัก
ถอดออกมาเขาก็ไม่เอ้ยพวกนี้เป็นใครเหมือนกัน
อันนี้อะไรเนี่ย ใครเอ่ย
ใช่เลยที่เขาเรียกว่าหัวใจคน
บรรยากาศครับพี่น้อง ไปว่างของกัน
เบิ่งในทีวีเอ้ยพี่น้องเอ้ยเหนื่อยได้บอกเองแล้ว วันนี้มาดูนะครับว่าเราจะมาเซอร์ไพรส์ใครนะครับ
ก็ต้องเป็นเสียงผู้ชาย เดี๋ยวปิดให้สุดฤทธิ์นะคะ
ได้ครับ เอาออกอากาศได้ดีด้วยนะ <laughs> โอเค งั้นเป็นเสียงนี้ครับ ตอนพูดปกติแล้วเสียงมันจะเป็นเสียงนี้เลยนะครับ โอเคครับ
ไปจ้ะ
โอเคติดตาม
เขาบอกว่าถ้าแบบ ไปก่อนนะ เดี๋ยวไปเจอที่ห้อง12
เอาเหมือนว่าเนี่ยมาเนี่ย มันทำอยู่เนี่ยมา18
ประตู12นะคะ เดี๋ยวโบไปรอรับที่โรง
อะไรนะครับ
ตอนนี้ คือเขาต้องมาแต่เช้าคือบ้านมีคน
เนี่ย มาแต่ว่ามีคนเดิน อากาศว่านความอัดซ้ำ
ห้องนี้จ้ะขวามือเลยเชิญค่ะ
เฉียบตาย
ชิมข้าวก่อน
สูงแง่
ว่าสิได้
มีใครไปหาไหม
ฮะ
ทีมงาน
ไม่
เดี๋ยวเขาจะมาพอดีเราก็2-3 ทุ่ม
เหรอเอากินข้าวก่อนแล้วกัน ถ้าเป็นเขาแล้ว
คิดว่าเขาจะจับได้
มีสิทธิ์มาก
สนิทกับใครมากกว่า
เบส พี่ตั้มไม่ได้รู้จักกัน
ดังนั้นถ้าไม่อยากให้เขาจับได้เราต้องไปทาง
พี่ตั้ม
แกงเยอะๆครับเผาเยอะ
ต้องใส่ไปด้วยไหมครับ
ถ้าได้ก็ดีครับ ปิดไปก่อน อย่างพี่เบสเคยเจอพี่ๆทุกคนใช่ไหมครับ ต้องใส่แล้วนะเผื่อผู้ติดตามเข้ามาเห็น เดี๋ยวมันจะโป๊ะซะก่อนมันไม่มีกระดุมโอเค
เซบอย
ใช่ครับ แล้วก็หน้ากากตอนที่มีกระดุม ไม่เป็นไรครับ หน้ากาก
หน้ากากชั้นหาแล้ว ผมจะไม่มีหน้ากากที่อยู่ไปเลย
ใช่อันนี้ไหมครับ
ว่าอันนั้นของผม
นี่จ้า
แม่มีอะไรนะ
โอเคเดี๋ยวยืนหน้ากระจกแป๊บนึงนะครับรอคิวกล้องแป๊บนึงนะ อันนี้หน้ากากไม่ต้องสวมแล้วนะครับแค่ถือมาติดหน้า5 4 3 2หน้ากากมาประกบหน้าหันไปเล่นกับกล้องแป๊บนึงแล้วก็เดินผ่านไปนะครับโอเครอนะครับเดินได้นะพี่นะ โอเคคิวครับหยิบหน้ากากขึ้นมา ประกบหน้าครับโอเคหันมาครับ เดินผ่าน โอเคเรียบร้อยครับ
ทำไมคนดีๆมีกว่านี้ไม่ไปชอบเขาอะครับ
ก็
นานๆมีโผล่มาคนหนึ่งพี่ก็เอาหน่อยสิ
โอ้โหเป็นไอดอลเลย
นานๆโผล่
คนแบบนี้มันหายาก
อ๋อ
แต่ถ้าเรื่องคำใบ้อะค่ะ ที่ทายถูกมีข้อเดียวเลย
คือ
หัวใจเป็นสีเทา
ทำไมอะเล่าสิหัวใจสีเทามันยังไงไอเรื่องนี้น่ารู้ไอเรื่องนี้น่ารู้
ก็
ที่มันคงเป็นข่าวยังไงเอ่ย
เพิ่งโสดฮะเพิ่งโสด
โสดหมาดๆแล้วตอนนี้เลย
โสดหมาดๆหลายเดือนแล้ว
ครับ
ก็เป็นข่าวเป็นข่าวสีเทา
จ้า
ใช่ไหมเบส
ใช่ค่ะ
โอเคครับก็เลยเป็นหัวใจสีเทาไงฮะ
เพราะตอนแรกเราก็เดาไปคนอื่นๆใช่ไหม
แต่ตามจริงเมืองไทยมันก็สีเทากันเยอะนะ